มากับพี่บัวแก้วนะคะ กับน้องลิสาสาวสวยค่ะ น้องก้อยเนี่ยน้องก้อยของเรานะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวพาไปเก็บหน่อไม้แล้วมาทำกับข้าวค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากทำกับข้าวกันเยอะมากเลย อันนี้คือแบบเพิ่งออกนะคะเนี่ยอ๋อใหญ่มากเลยนั่นน่ะ ใหญ่มากดูหน่อไม้ใหญ่มากเลยค่ะนี่ โอ้หน่อไม้แบบใหญ่มาก หน่อหวานนะคะ เนี่ยใหญ่มากเลยพอ นี่ อ้ายยุงเยอะมากเลยปลูกไว้เยอะบ้านน้องก้อยบ้านน้องก้อยคือแบบเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงนะมีทุกอย่างเลย มะนาวเยอะมากเลยนะใครอยากได้สั่งได้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนนะทำกับข้าวหน่อไม้กันแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บผักกันนะในสวนพี่ เดี๋ยวดูกัน ไอ เออ นี่รกมากบอกว่า โอ้มีเยอะเลย นี่ค่ะปลูกอินนุซุปบุจิเนอะ แล้วก็ นี่ค่ะมากับพี่บัวแก้วนะคะกับน้องลิสาสาวสวยค่ะแห่งพักโล <laughs> สาวสวยค่ะสาวปักยอมือกันนอบมือกันนอบพักโล
หน้าในนาเก็บไว้ทำพรุ่งนี้วันนี้
อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะในสวน ตอนนี้ที่แม่ฮ่องสอนนะคะเวลาประมาณคุณอะไรกัน หกโมงกว่าแล้วนะคะยังสว่างอยู่เลยนะคะแม่ฮ่องสอนนี่ค่ะสาวสวย สาวสวยแห่งพักโล
ถ้าโดนสัตว์อยู่ใช่ไหม
เดินอะไร
เอาสิ
เออขนมกันแล้วได้ นี่ค่ะเดี๋ยวน้องจะให้น้องสาทำกับข้าวโชว์ วันหลังใช่ไหมน้องสา เดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน เนื้อคาเนวจะเฮ้ยจะอะไรผักชีฝรั่งเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ เดี๋ยวเราจะไปเก็บหน่อไม้กันนะคะแล้วก็ไปทำกับข้าว นี่นี่เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะกับข้าวแซลมอนจะใช่ปะ
พอพอละ
<laughs> พอนะ น้องสาจะทำข้าวเบอร์นะคะข้าวเบอร์ข้าวเบอร์ยอดฟักทอง
ที่แล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวเก็บผักแป๊บหนึ่งนะคะ ใช่ไหมน้องสา เดี๋ยวอันนี้น้องสาจะไปทำกับข้าวที่บ้านนะคะแต่แพทอาจจะไปที่หนึ่ง พอดีแวะแวะมาหา พี่พี่แก้วเกชวนนี่ ก็แล้วก็แค่นี้ก็ให้ถอดนะเหรอ เนี่ยก็บอกพี่เขาเดี๋ยวไปก่อนนะคะเนี่ยข้าวโพดก็มีนี่ตอนเด็กใครเคยเล่นบ้างคะเนี่ยหนูผมก็ไม่ค่อยมี ไอซิมโป แมงบง เดี๋ยวแพทจะขึ้นไปกันข้างบนนะคะเดี๋ยววันนี้ไปทำแกงยำหน่อไม้กันค่ะกับเสาโครนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นข้างหลังอันนี้เป็นสวนของน้องมาริสานะคะ ไป พี่ไม่อะสุระ อะไรมิกมิกทำอะไรมิกมิกโอ้โหรถรถยนต์ใหญ่มากเลยอะเธอนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเที่ยวหาน้านะคะ นี่บรรยากาศแม่ฮ่องสอนนะคะตอนนี้เวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะไม่แน่ใจว่ากี่นาที โอเคค่ะตอนนี้เรามาถึงบ้านน้าแล้วนะคะตอนนี้คือแบบน้าเขาเนี่ยอันที่มาอยู่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนพ่อขลดแต่ว่าอยู่ข้างบนนะคะก็คือเขาย้ายมาจากห้วยกล้วยนะคะเดี๋ยววันนี้พาน้องก้อยเนี่ยน้องก้อยของเรานะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวพาไปเก็บหน่อไม้แล้วมาทำกับข้าวค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากทำกับข้าวกับ
มาอุตเขามั้ง
เออแล้วเราจะขูดด้วยมา เบบี้สุดหรอพี่ น้ำเหนียวค่ะหาได้สักทีเดียวสักทีจะได้จะโปรโมทสักที นี่คือจะบอกว่าสวนเศรษฐกิจพอเพียงมากนะคะมะนาว ต้นมะนาวเลี้ยงหมูด้วยเหรอไม่เลี้ยงแล้ว
ไม่
แต่ก่อนเลี้ยงหมูด้วยตอนนี้ไม่น่าจะ ดีมากพี่ วัดเล่แล้วก็ห้าปลาในอันนี้ของเนี่ย แบบหน่อไม้เนี่ยค่ะหน่อไม้ เยอะมากเลยอันนี้คือแบบเพิ่งออกนะคะเนี่ยฤดูกาลนี่คือแบบฤดูกาลที่แบบต้องหากินของป่าเท่านั้น
พี่แพทเอาอันนี้มากินมันใหญ่
โอเคเอานั่นแหละ อ๋อใหญ่มากเลยนั่นน่ะ ใหญ่มากดูหน่อไม้ใหญ่มากเลยค่ะนี่ใหญ่มากใหญ่มากเอาไหน
พี่แพทเอาอันไหนอันนี้หรืออันนี้
เอาไหนก็ได้เอานั่นเลย
อันนี้บอ
อ่ะเดี๋ยวมาดูสาวนะโอ้โหตัวเล็ก ไม่ไม่ค่อย
อืม
เนี่ย โอ้ โหหน่อไม้แบบใหญ่มากหน่อหวานนะคะเนี่ยใหญ่มากเลยอ่า เราต้องเอาเปลือกมันออกจากที่นี่เลยไม่งั้น กลับไปทำที่บ้านยุงมันจะเยอะ โอ้ยยุงเยอะนะคะเนี่ย กัดตุด ยุงเยอะมาก ต้องทายามาก่อนแต่ว่าเราไม่ได้ทายา ไปเสร็จแล้วเนี่ยโหแค่หน่อเดียวก็ก็อิ่มกันทั้งบ้านแล้วค่ะเนี่ยมาเก็บวันละนิดวันละนิด เราไม่เอาไปเยอะนะคะเราเอาพอพอกินก็พอ นี่ อ้ายยุงเยอะมากเลยจะบอกว่าเอานี่อีกหนึ่งหน่ออ่ะต้นลอกอะไรจ้ะเนาะลอกอะไรจ้ะ อันนี้หน่อไม้ไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยนั้น เป็นหน่อไม้หวานอันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะไปทำยำ ยำอ่าหน่อไม้กันนะคะ เดินมาที่ใช่ไหมลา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  ไปไป โอ้ย นี่ได้ละ โอ้ ที่ได้แบบที่
นี่
คือเมื่อกี้เราจับอันนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วแบบก้อนหินมันโดนใส่เล็บเจ็บมาก เป็นผู้หญิงที่ซุ่มซ่าม โอ้ย ยุงกัดตุด อันนี้คือลงไปข้างล่างก็จะเป็นห้วยนะคะคือตรงเนี้ยหาปลาได้นะ โอ้ยหาปลาได้เหมือนกันนะคะตรงเนี้ยเดี๋ยววันหลังจะพามาหาปลานะคะ ปลาเล็กปลาน้อย โอเคค่ะนี่เราได้หน่อไม้แล้วเดี๋ยวเราจะไปยำกินกัน เอาแค่นี้ก็พอค่ะเนี่ย ไปเดี๋ยวเรากลับไปทำกับข้าวกันค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บสวนเออเรามาเก็บสวนเราใส่ชุดอะไร นี่ค่ะนี่ปลูกไว้เยอะบ้านน้องก้อยบ้านน้องก้อยคือแบบเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงนะมีทุกอย่างนี่มะนาว
น้องจะบอกว่ายอดฟักทอง
ฟักทองไม่ใช่ถั่วฝักยาวอันนี้เคยกินกันไหมคะไหนประเดี๋ยวใหญ่ไปต้มกินนะ นี่ มังมังมังฝรั่ง <laughs> เอาเด็ดยอดนี้ไปไปจิ้มกับน้ำพริกนะอร่อยมากจะบอกว่า ชอบกินค่ะชอบกินอะไรที่เป็นผัก
อันนี้ บอน
นี่ค่ะบอนก็มี เนี่ยกินผักเยอะจะได้สวยๆนะคะ เก็บมะนาวสักลูกสองลูก ใส่กระแปรงไว้ มะนาวเยอะมากเลยนะใครอยากได้สั่งได้นะคะ ไข่ของละ นางแพตตี้เจอเมื่อไหร่ก็มาไข่ของ พิซซ่า
ใจพอ เอาพอใจพอ
นี่ค่ะเขาอันนี้ถึงเขาจะมามาอยู่ในเมืองนะคะเขาก็ยังใช้ชีวิตแบบบนดอยอยู่นะเลี้ยงไก่เก็บฟืนไว้เขามีที่นี่มีไฟฟ้าใช้นะคะแต่เขาก็ยังมีแบบฟืนเก็บไว้เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยหาฟืนยากเนาะกลัวไฟดับเนี่ยเราก็ต้องมีสำรองไว้ เนี่ยค่ะเต็มเลยไว้อันนี้คือรู้ไหมคะเราไว้ทำไมเนี่ยเอาไว้ถูตัวค่ะเนี่ยฟอกกับสบู่แล้วก็ อันถูตัวขัดผิวขัดขี้ใครอู้มันไม่ใช่น้ำมูกอะไรของเราเลยอุ้ยนี่เห็นของดีด้วยนี่ อันนี้เห็นไหมคะเราอยู่ในเมืองอันนี้เขาทำไว้นะอันนี้เป็นที่หนีบที่ทอผ้านะคะเวลาเรายื่นอะไรนะ ที่ ทอผ้าเสร็จแล้วอะเป็นผ้าอย่างเงี้ยแล้วก็เรามาทอเห็นไหมคะมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ยคุณแม่ปล่อยชีวิตมีหลายอย่างเลยอะอุปกรณ์ค่ะเป็นอุปกรณ์การทอผ้านะคุณแม่ทำไว้เยอะมาก โอ้โหนี่
ไม่รู้
มีหลายอันเลย ไม่ใช่ นะคุณแม่ทำอุปกรณ์ทอผ้าไว้นี่ค่ะนี่ถึงแม้แบบพระติเขาจะมาอยู่ในเมืองนะคะก็ครัวก็ยังเป็นเหมือนบนดอยค่ะ ยังมีเตายังเผื่อไฟดับนะคะแม่ฮ่องสอนไฟดับบ่อยมาก ยังมีปลา ปลาแม่น้ำปายค่ะ โอ้โหอันนี้เลขอะไรคะเนี่ยตอนเด็กอยู่บนดอยอ่ะไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกเรียบร้อยนี่นะนมัวนมัวนมูโนเนมูนะคะภาษากะเหรี่ยงแปลว่าหอม <laughs> หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เมนูบ้านๆแต่ว่า
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูป แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ